สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hunt นะครับแล้วก็เพจ Pokemon Community Thailand นะครับ วันนี้แอดควินและแอดมาเนียก็ มาสู้ยิมครับเป็นอ่ายิม ยิมสุดท้ายแล้วครับยิมแปดครับยิมสายฟ้านะครับจาก จากเนื้อเรื่องนี่หัวหน้ายิมก็ได้รับพลังจากโปเกมอนในตำนานนะครับคราวนี้มาสามตัวเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝ่ายแอดมาเนียก่อนเลยครับตัวแรกฮะตัวแรกชื่อ ทันดูรัสครับชื่อภาษาอังกฤษเขานะฮะเออเป็นโปเกมอนเทพนะครับ ธาตุสายฟ้าและธาตุบินนะครับ เอ่อตัวนี้นี่จะมีสองฟอร์มนะครับฟอร์มปกติแล้วก็ฟอร์มเทอเรียนนะครับฟอร์มเทอเรียนคือฟอร์มที่แอดมาเนียใช้นะครับ ก็เป็นโปเกมอนสาย sweeper ฮะเป็น sweeper สายการโจมตีเวทนะครับมีพลังโจมตีเวทสูงแล้วก็ speed สูงครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง Thunder ครับเอ่อเป็นโปเกมอนนกในตำนานจากภาคแรกนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้าและบินเช่นกันครับ โปเกมอนตัวนี้นี่เป็นโปเกมอนสาย sweeper เวทครับ มีพลังโจมตีเวทที่สูงแล้วก็ speed สูงครับแล้วก็ เขามีท่าเอ่อ Heat Wave ด้วยนะครับ ท่าธาตุไฟนะครับเป็น เอ่อเป็นท่าที่ผมเจอบ่อยๆนะครับตอนเจอคนเล่น Thunder นะครับ ตัวที่สามครับไรโคครับไรโคเป็น โปเกมอน สายฟ้าครับเป็นหมาในตำนานจากภาค Gold Silver นะครับ ก็ตัวนี้ก็เล่นเป็น sweeper ได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแอดมาเนียเล่นเป็นสายอะไรมาครับ ตัวที่สี่ครับโรตอมครับ Watch Rotom Watch Rotom เป็น เป็นโรตอมฟอร์ม เครื่องซักผ้านะครับเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าและน้ำนะครับ ก็เครื่องซักผ้าใช้น้ำแล้วก็ใช้สายฟ้าครับ ก็เขาเล่นได้หลายสายเหมือนกันครับจะ sweeper ก็ได้หรือว่าผมก็เคยเห็นแท้งมาแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนสายเวทนะครับ ตัวที่ห้าครับ ไรโวนะครับก็ตัวนี้เคย เคยฆ่าใช้นี่ผมตายไปฮะช่างมันฮะไปตัวสุดท้ายเลยครับ มาลูไมครับมาลูไมก็เป็นโปเกมอนจากภาคแรกครับเป็น โปเกมอนธาตุสายฟ้าอย่างเดียวครับเขามี ability เอ่อ Soundproof นะครับ Soundproof นี่เป็น ability ที่ ทำให้ท่าที่เกี่ยวกับเสียงเนี่ยใช้ไม่ได้ผลเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า ability ของตัวนี้นี่เป็น Soundproof หรือเปล่าฮะ มาดูที่ทีมของผมบ้างครับตัวแรกครับ Landculas ครับ Landculas เป็นโปเกมอนพลังจิตครับ เป็น tanker เวทนะครับมีเลือดเยอะนะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทที่เยอะเหมือนกันครับ พลังโจมตีเวทนี่อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสามนะครับ ตัวที่สองของผมครับกาลากาล่าครับเป็น tanker ครับ tanker สายการโจมตีปกติครับเขามีพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็ถือไอเทมติ๊กขับครับทำให้พลังโจมตีสูงขึ้น เป็นห้าร้อยหกสิบนะครับห้าร้อยหกสิบนี่ ถ้าเทียบพลังโจมตีกันแล้วนี่แรงกว่าโฮโอนะครับโฮโออยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ เท่านั้นฮะ ตัวที่สามครับเฮราครอสครับเฮราครอสก็เป็น sweeper ครับสายการโจมตีปกติครับ เป็นโปเกมอนธาตุแมลงและต่อสู้นะครับ ถ้าเขาโดน ธาตุธาตุบินไปนี่คูณสี่เลยนะฮะไม่น่ารอดครับถ้าเจอ เขามีพลังโจมตีสูงถึงสามร้อยแปดสิบสามครับแล้วก็ speed อยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ ตัวที่สี่ครับแมนไทครับแมนไทเป็นวอลส์ครับ เป็นตัวที่มีพลังป้องกันเวทสูงมากๆครับประมาณสี่ร้อยสิบหกนะครับ ถ้าปั๊มเลือดมาด้วยนี่ก็ถือว่าถึกสุดๆเลยฮะถ้าเจอโปเกมอนสายเวทนะครับ แต่ว่า แมนไทนี่จะแพ้ ท่าโจมตีธาตุสายฟ้านะครับเพราะว่าเหมือนเกราโดสครับเป็นธาตุบินแล้วก็น้ำจะโดนสายฟ้าคูณสี่นะครับ ตัวที่ห้าของผมครับซาซันโดล่าครับเป็น sweeper เวทเช่นกันครับ มีพลังโจมตีเวทแล้วก็ speed สูงนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็ บูเบิร์นฮะบูเบิร์นก็เป็น sweeper เหมือนกันครับเป็น sweeper ธาตุไฟนะครับมีพลังโจมตีเวทสูงมากๆเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการสู้ยิม สายฟ้า นะครับยิมแปดครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปเริ่มกันเลยฮะ อันนี้ผมจะโหลดวิดีโอ Battle Video จาก ระบบออนไลน์นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ เป็นการต่อสู้แบบ สามสาม นะครับ ผมส่ง แลนคูลัสกาลากาล่าแล้วก็เฮราครอสออกมาก่อนครับ และแอดมาเนียก็ ส่ง ไรโคนะครับ ทันเดอร์แล้วก็ทันดูรอสนะครับ สามตัวนี้มีท่า ability pressure หมดเลยฮะ ability pressure นี่ทำให้ เราจะต้องเสีย พี พี ในการใช้ท่าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เฮราครอสผมใช้ท่า Endure ครับจะทำให้เลือดเหลือหนึ่งนะครับ แล้วใครใช้ Sunny Day มาฮะตอนนี้ธาตุไฟนี่จะแรงขึ้นแล้วนะครับ ก็ทันดูรอสครับ ใช้ท่า Psychic ฮะ Psychokinesis ครับ แล้วเนี่ยฮะเอ่อ ทันเดอร์ครับอย่างที่บอกครับใช้ท่า Heat Wave ครับบวกด้วย Fire Gem นี่ เป็นไงครับเฮราคอส เอ่อกาลากาล่าล่วงไปแล้วฮะ เฮราคอสจะเหลือหนึ่งนะครับเพราะว่าใช้ท่า Endure ไว้ครับ เฮราคอสนี่โดน critical ด้วยนะครับแต่ว่าใช้ท่า Endure ไว้ครับรอดครับ ส่วนแลนคูลัสนี่หลบได้ฮะเยลลี่พริ้วครับ อ่าแล้วก็เฮราคอสผมติด Salac Berry ไว้นะครับทำให้ speed เพิ่มขึ้นเมื่อเลือดเหลือน้อยนะครับ ก็เป็น combo ที่ผมเตรียมไว้แต่ว่า โง่ฮะพลาดเองครับใช้ Trick Room เฉยเลยครับ ลืมเรื่องเฮราคอสไปฮะตอนนี้ตัวเร็วจะกลายเป็นช้าช้าจะกลายเป็นเร็วแล้วครับ Turn นี้ก็แมนไทใช้ท่า Wide Guard ครับ ท่านี้นี่จะป้องกัน ท่าโจมตีที่โจมตีเป็นหมู่นะครับ แล้วแลนคูลัสก็ใช้ท่า Psychokinesis ครับใส่ Thunder ฮะ รอดนะครับโอ้โห แล้ว Thunder ก็ ใช้ท่าอะไรนะ Sky Drop หรือเปล่าลากเฮราคอสขึ้นฟ้าไปแล้วครับ โอ้โหแล้วทันดูลอสก็ใช้ Thunderbolt ครับใส่แมนไทครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตายแน่ๆครับเขาอัดแรงอยู่แล้วนะครับแล้วเราโดนคูณสี่ด้วยแล้วมีเกมด้วยนะครับโอ้โห ไม่รอดครับวางเกมผิดไปหน่อยครับนึกว่าเขาจะใช้ท่าหมู่อีกรอบนะครับ ก็เลย Wide Guard ไว้แต่ว่าไม่สำเร็จฮะ แล้วไลโคก็ใช้ท่า Bug Buzz นะครับชนะท่าพลังจิตพอดีครับเพราะว่า เป็นท่าธาตุมันแรงนะครับ โอ้โหแล้วไลโคติด Life Orb ไว้ด้วยครับ ผมส่งซาซันโดล่าออกมา ตอนนี้เฮราคอสยังรออยู่นะครับโดนลากขึ้นไปฮะ แล้วก็ลันคูลัสครับใช้ Psychokinesis ใส่ไลโคครับ ไม่ตายฮะ มาแล้วครับทันเดอร์ ลากขึ้นไปแล้วก็จับทุ่มลงมาครับไม่รอดครับ เฮราคอสล่วงไปแล้วฮะ ซาซันโดล่าครับใช้ท่า Dark Curse ครับ ใส่ทันเดอร์ครับทันเดอร์เรียบร้อยแล้วครับ จัดการเทพได้ตัวหนึ่งแล้วฮะ โหแล้ว ทันดูลอสครับใช้ Focus Blast นะครับชนะท่าซาซันโดล่าด้วยนะครับเป็นท่าโจมตี ท่าต่อสู้นะครับแต่ว่าใช้พลังเวทในการคำนวณนะครับ นักเวทต้องมีไว้นะครับท่านี้ ซาซันโดล่านี่โดนทีเดียวก็ หงายเลยฮะ ไลโคเอาอีกแล้วครับ Bug Buzz นะครับใส่แลนคูลัสครับชนะธาตุด้วยครับไม่รอดฮะ โอ้โหอาการหนักเลยครับ ทันดูลัส Terran Form นี่เท่มากๆนะครับเอ่อคล้ายๆนกฮะ ไม่ทราบว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนแรกเขาจะเป็นเหมือนคุณลุงขี่เมฆครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนฟอร์มแล้วครับ และแอดแมเนียก็ปล่อยมาลูไม้ออกมาครับผมปล่อย บูเบิร์นครับบูเบิร์นใช้ท่า Heat Wave นะครับ พร้อมกับ Fire Gem นะครับ สามตัวเลยฮะ ไลโคก็เรียบร้อยแล้วครับส่วนมาลูไมเป็นไงครับ เหลือหนึ่งฮะติด Focus Sash ไว้ โอ้โหแล้วทันดูลอสนี่ หลบได้ด้วยนะครับ พริ้วฮะ แล้วก็โดน Thunderbolt เข้าไปครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับ รอดไหมครับ รอดฮะ โหโดน ไม่น่าเหลือครับ โอ้โห ยังรอดอยู่ครับ บูเบิร์นยังรอดฮะ แล้วตานี้ก็ใช้ Heat Wave ครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ทันดูรอสไม่พิ้วนะครับ น่าจะจัดการได้ด้วยนะครับ แดงๆฮะ แล้วก็มารูไมก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห อีกนิดเดียวเองครับ แล้วก็โดนไฟฟ้าแสนโวลต์เข้าไปฮะ โอ้โห บูเวิร์น น่าเสียดายมากครับ ไม่รอดครับ แพ้ยิมสายฟ้านะครับ ยิมแปดฮะ โอ้โห เขายังไม่ได้ปล่อยไลโวออกมาเลยนะครับ นี่แพ้ไปแล้วฮะ ไว้เราต้องแก้มือใหม่ครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ โห การสู้ยิมนี่ สนุกเหมือนกันนะฮะ เจอโปเกมอนในตำนานนะครับ ไว้เรามาเจอกันครั้งหน้านะครับ ติดตามกันได้ในเพจเลยนะครับ สวัสดีครับ